ผมจะพามาดู Mazda สอง เคสนี้นะครับผมก็คือช่วงล่างเต็มระบบเลยเต็มระบบคือครบทุกจุดเลยนะสำหรับเคสเนี้ยโช้คหน้าโช้คหลังปีกนกเปลี่ยนยกปีกทั้งสองข้างนะครับรวมถึงนี่ลูกหมากกันโคลงทั้งสองข้างผ้าเบรกลูกหมากคันชัก ลูกหมาก rack เนี่ยเอาขึ้นไปใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ปีกนกล่างทำไมต้องเปลี่ยนยกปีกผมจะให้ดูอย่างนี้นี่ นี่นะครับ เนี่ยถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยมันจะไม่เห็นเลยว่าจะขาดหรือไม่ขาดบูชตัวใหญ่นะครับเนี่ยเห็นปะ มันขาดแบบนี้แล้วแล้วเวลาอยู่ในรถเนี่ยรถมันมีน้ำหนักใช่ไหมครับมันก็จะทำให้รถล่อนรถส่ายเพราะปีกนกมันให้ตัวได้รวมถึงลูกหมากล่างนี่ก็หลวมนะครับและการทำงานของ AO เซอร์วิส อันนี้เราประกอบลูกหมาก rack เข้าไปแล้ว ลูกหมาก rack ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไล่ทยอยประกอบโช้คหน้าโช้คหลังเก็บรายละเอียดให้คุณลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับนำรถไปตั้งศูนย์ให้คุณลูกค้านะครับแล้วก็ของเก่าแบบนี้เราจะเก็บคืนลูกค้าทุกชิ้นนะครับเข้ามาที่ AO เซอร์วิส ได้เลยซื่อสัตย์จริงใจแจ้งตรงจุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับขอบคุณครับ